สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง 8 วันนะครับในเดือนมกราคม 2565 วันนี้ก็จะเป็นคิวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะใช้ไพ่10 ใบในการทำนายดูนะภาพรวมต่างๆของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับเดือนมกราคม 2565 เป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับการอ่านดวงลักษณะนี้เป็นการอ่านดวงแบบมุมกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้น ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับและก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ดวงมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10นะครับโอเค มาดูนะครับไพ่ใบแรกของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนมกราคมนี้นะครับใบแรกขึ้นมาโอ้เป็นไพ่8ดาบเลยเนาะ8ดาบนี่มันก็จะเกี่ยวข้องกับภาระการเงินปัญหาอุปสรรคต่างๆรอบตัวรอบด้านอาจจะอยู่ในช่วงภาวะที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้มากนะเพราะว่าไพ่8ดาบมันถูกมัดมือปิดตาด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์อาจจะเป็นภาวะจำยอมนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ใบจะตอบเป็นยังไงนะครับใบที่2นะก็จะเป็นไพ่5เหรียญนะครับภาวะการเงินนะไม่ค่อยดี The World ราชินีไม้เท้านะครับ ราชินีเหรียญนะครับ3ดาบ2ถ้วย อัศวินดาบ Page of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่7เหรียญนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธกลางคืนในเดือนมกราคม 2565 นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบนะครับเป็นรูปของผู้หญิงที่ถูกมัดมือปิดตาแล้วก็ดาบล้อมรอบไปทั้งหมดเลยนะครับก็บอกถึงเรื่องของภาวะปัญหารุมเร้าต่างๆนะครับแล้วก็อุปสรรคเยอะตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้มากนักอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะปลดปล่อยหรือแก้ไขปัญหาได้เองนะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของภาวะการเงินด้วยนะครับ8ดาบก็จะสื่อเรื่องของการเงินที่เป็นหนี้เป็นสินแต่ก็ถือว่าเป็นหนี้ดีนะครับหนี้ดีก็แปลว่าหนี้ของการที่มีการทำธุรกรรมการลงทุนอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้มันงอกเงยขึ้นมาดูเรื่องการงานนะครับภาวะการงานคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนี้นะครับมีเกณฑ์เรื่องของการงานก้าวหน้ามีการ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกการเงินไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะมีเกณฑ์การลงทุนหรือเป็นหนี้เป็นสินแต่ก็เป็นหนี้ที่สามารถที่จะ งอกเงยหรือ หลุดพ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นภาวะการลงทุนที่ดีนะครับ8ดาบนะส่วนในด้านของสุขภาพนะครับสุขภาพให้ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับสายตานะครับหัวเข่าความเครียดของมีคมต่างๆภูมิแพ้อากาศนะครับแล้วก็ระบบ ทางเดินหายใจปอดทรวงอกหัวใจนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับส่วนความรักครับในคนโสดนะครับอาจจะยังไม่ได้เจอคู่ที่ถูกใจเนาะหรือมีเกณฑ์แอบรักแอบชอบคนอื่นแล้วก็ยังไม่สมหวังเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่แล้วให้โฟกัสในเรื่องของการงานนะครับการลงทุนการทำธุรกิจร่วมกันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ นะครับในด้านของโชคลาภนะครับก็ยังไม่มีโชคมากนักนะครับอาจจะมาจากการลงทุนการเงินทำงานมีโอกาสที่จะโดดเด่นมากกว่านะครับส่วนเลขเด่นนะครับในดวงก็จะมี 53 52 32 85 82 78 72 73 แล้วก็ 83 นะครับก็ถือว่าเป็นเลขเด่นๆในดวงลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับแล้วก็วันเด่นวันดีก็จะเป็นวันศุกร์นะครับวันอังคารวันเสาร์นี่คือวันดีนะครับวันที่เสียคือวันที่ไม่โดดเด่นเลยนะครับก็คืออาทิตย์กับจันทร์2วันเนาะส่วนเรื่องของสีครับสีที่โดดเด่น ถูกโฉลกเสื้อผ้าต่างๆที่ใส่แล้วเน้นสีอะไรก็เป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับอันนี้ก็เป็นสีที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วนะครับ ภาวะการเงินมีการใช้เงินก้อนเงินเยอะนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าในการลงทุนหรือการทำธุรกรรมการเงินต่างๆนะครับให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับสายตานะครับภูมิแพ้อากาศปอดหัวใจนะครับแล้วก็ไพ่ก็จะภาพรวมก็คือตอนนี้อาจจะมีภาวะคิดมาก ในเรื่องของการเงินหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะอนาคตไพ่ขึ้นมา3เหรียญ ไพ่เหรียญถึง3ใบโทษทีนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินมีเกณฑ์การกลับมาเงินก้อนที่ลงทุนไปก็มีโอกาสที่จะได้นะครับก็ถือว่าให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันอ่ะนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเดือนมกราคม 2564 นะก็ดูให้เป็นแนวทางนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ